วันนี้หนูกินอะไรเอ่ย หันหน้ามานี่สิ หนูกินไข่เจียว อร่อยไหม หืม คงจะอร่อย มั้ง พอดูจากหน้าตาแล้วมัน รู้สึกว่า อร่อยเหลือเกิน รสชาติ หอมละมุน ใช้มือสองข้างในการจับไข่เจียว หวงขนาดไหนเนี่ยถามจริงใช้มือสองข้างเนี่ยฮะ หวงมากไปเปล่า ไม่ให้แย่งกินด้วยซ้ำ ลองปุ๊ดๆอีก ไม่ได้กินนานนะสิไข่เจียวน่ะ ไม่ค่อยให้ได้กินนะครับ กินบ่อยเดี๋ยวอ้วนให้กินอาทิตย์ละ ครั้ง
Night Mode ตรงไหนนะ กดลง อ่ะกดลง รูปครึ่ง อ๋อ
แม่จะถ่ายรูปน้อง จะใช้ไนท์โหมดทำไม <laughs> เปิดไฟอยู่ มันอร่อยเกินไปใช่ไหม อุตส่าห์ทำให้กินตอนเย็นเนี่ย แหม ทุกวันนี้ต้องบอกว่าหน้าฟัดขึ้นทุกวันนะครับ หน้าฟัด หนุบหนับขึ้นทุกวัน กินก็เยอะ ไม่เคยให้อดอาหารเลย หนุบหนับขึ้นทุกวัน หน้าฟัดมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันกินแต่ของดีๆไง ฮัลโหล ทำอะไรอยู่จ๋า ลองหลับในมือดูสิ หลับได้ไหม ลองดู โอ้ย เลี้ยงเชื่องแท้เนาะ เชื่องเกินไปเปล่า ไม่ร้องไม่ขู่ไม่เป็นไรเลย ดูทำ หลับคามือ จะมีชูก้าตัวไหนเป็นแบบนี้บ้างเนี่ยถามจริง หืม